อยู่กับชาตลอดเลยชินกับชา
ชินกับชา
ชินกับชา
ก็เลยได้เปิดร้านเป็น
ครับของตัวเอง
ที่ร้านมีน้ำอะไรบ้าง
ชาเย็น
ชาเย็น
ชาเขียวโกโก้ไมโลกาแฟ
ดูการค้นก็รู้แล้วนี่ โอ้โห นี่ดูนะ
นี่ดูนะคะ นี่ค่ะสำหรับใครที่ไม่ชอบชาชักนะคะ ทางร้านก็มีนมเย็นนะคะที่เป็นสายหวานนะคะ ต้องมาลองนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาลองนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เปรี้ยวหวานกลมกล่อมนะคะแนะนำเลยนะคะร้านนี้นะคะ ชาเย็นของเขานะคะเข้มข้นเข้มข้นจริงๆอัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดเก่าอีกแล้วนะคะซึ่งจะอยู่ที่ซอยสิโรรส6นั่นเองค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราจะบอกว่าเรามาร้านหนึ่งนะคะที่ขึ้นชื่อว่าชาชักนะคะซึ่งจะเป็นชื่อร้านว่าอัสรีชาชักนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าการชักชาของเขาจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะบัง
สลาม
บังชื่ออะไรคะ
ชื่ออัสรี
อัสรีเนาะ
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
เคยทำที่ไหนมาก่อน
เคยเป็นลูกน้องเขา
กี่ปีแล้ว
เป็นลูกน้องประมาณ9 ปี 10 ปีได้
แล้วก็จนมาเปิดร้าน
จนมาเปิดเรื่องของตัวเองอยู่
ก่อนมาเปิดร้านนี่บางเคยไปทำอะไรที่ไหน
ก่อนหน้านั้นเรียนจบปั๊บพอดี
ว่างงาน
ว่างงานก็เลยแม่ชวนไปทำกับญาติไง
อ๋อชวนกับญาติ
จน
ก็เลยกลายมาเป็นอาชีพหลัก
ครับมันเป็นอาชีพอยู่กับชาตลอดเลยชินกับชา
ชินกับชา
ชินกับชา
ก็เลยได้เปิดร้านเป็น
ครับของตัวเอง
ที่ร้านมีน้ำอะไรบ้าง
ชาเย็น
ชาเย็น
ชาเขียวโกโก้ไมโลกาแฟ
แล้วคนที่ชอบสั่งกันเยอะเป็นเมนูอะไร
ส่วนมากเป็นชาเย็น
ชาเย็นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสั่งเป็น
ชาชัก
ชาชักค่ะ
ชาชักโอเคครับ
เดี๋ยวบังทำเลยก็ได้ค่ะ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
8:30ถึง สามทุ่มครึ่ง
มีวันหยุดไหมคะ
วันเสาร์วันเดียว
วันมีเบอร์ติดต่อไหมคะ
ติดต่อมี
มีเบอร์อะไร
0932750299
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นตั้งแต่ 18 ถึง 25
18 บาทถึง 25 บาท
ครับ
ชาชักนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ชาชัก ถุงยาว 20 บาท
ยาว
ถุงกระดาษ 25 บาท
อ๋อบางใช้ถ่านหรือว่าใช้แก๊สนะคะในการทำ
ใช้ถ่าน
มันต่างยังไงอะคะ
ถ่านนี่ ร้อนเรื่อยๆ แก๊สก็ ร้อนตกใจหน่อย
อ๋อ คือถ้าใช้ถ่านก็คือจะได้กลิ่นหอม
ครับ
ไทยเนาะ
กิน
เดี๋ยวบังทำชาชักเนาะเดี๋ยวเรามาดูลีลาในการชักชานะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้กำลังใส่ อะไรคะบัง
ใช้ชา
ใส่ชาเนาะตอนนี้กำลัง
ชานี่เป็นชามาเลหรือว่าชาอะไรบ้าง
ชามาเล
ชามาเล
ครับชามาเล
ชามาเลกับชาไทยนี่ต่างกันไหม
ต่างกัน
รสชาติ
ครับรสชาติต่างกัน
อ๋อรสชาติต่างกัน
ความเข้มข้นของชาต่างกัน
ดูนะคะโอ้อันนี้ใส่นมเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
นมข้น ครับ
อ่านี่
กินชานี่นอนหลับไหมบ้าง
ลูกค้าบางคนก็นอนหลับบางคนก็ไม่นอนหลับ
อ๋อ
นี่บางมีลูกค้าประจำบางมีเยอะไหม
ถ้าประจำมีเยอะมีเยอะ
นี่ดูนะคะในการชักชานะคะโอ้โหสุดยอดนะคะ นี่ ดูฟองนะคะฟอง
บางมีแบบ Delivery อะไรไหมครับบาง
พอดีแฟนไปส่ง
อ๋อเป็น
อ๋อมี
ครับแฟนไปส่งให้
มีส่ง
บริการส่ง
บริการไปส่งให้
อ๋อคือเขาโทรมาแล้วก็ส่ง
ส่งได้
อ๋อส่งในเมืองยะลาหรือว่า
ในเมืองยะลาสมมติจะเป็น
อ๋อในเมืองยะลา
ค่าโคลิเซียมค่ามาสด้า
ธรรมดา
อันนี้มีค่าส่งอะไรไหมครับ
แถว ฟรีค่าส่งฟรี
ข้าวส่งฟรี
4 ถุงขึ้นไป
อ๋อสี่ถุงขึ้นไปฟรีนะคะ
เป็นไงcucuk mana?
Jadi cukup sono ya.
อ๋อก็สอนหน่อยเห รอ
Ke sono ya.
ผมมอsini อ่ะ
มาดูสามแยกเป็นคนที่นี่แล้วซาชินี่ดอก
เป็นคนตลาดเก่า
Ya.
อันนี้ไม่รู้แบบ
Ya นี่ไม่เหลือนี่
นี่ไม่รู้ใส่นมค่ะ
ครับ ไม่เหลือ
อ๋อมาอันยังก็ในแบบเคยแบบออกงานเลยไหมแบบ
ได้ไปโซ่
อ๋อได้สด
โย่ อันนี้เป็นครั้งแรกครับไปรีวิวนี่
ไม่ใช่แบบชาชักอย่างเดียวที่ชักคือแบบเมโลก็ชักแบบ
ไม่รู้ว่าชักโกโก้
อ๋อ
กาแฟชักหมดเลย
อ๋อชักหมดเลย
ชักหมดเลยชาเขียวอะไรชักหมดเลย
อ๋อ
มันต่างกันไหมบ้าง
มันต่างกันยังไงกับร้านอื่นนะคะบัง
อ่า ต่างกันยังไง
คือถ้าไม่ชักกับชักมันจะมีฟองใช่ไหม
ไฮไลท์
มีฟองมีฟองหนึ่งแล้วก็
รสชาติ
ลดความร้อน
อ๋อนึกความร้อน
ไปแล้วใส่น้ำแข็งที่เยอะ
อ๋ออันนี้มีกินที่ร้านได้ไหมบ้าง
ส่วนน้อยจะเป็นเพื่อนๆ
อ๋อเป็นเพื่อน
ที่ร้าน เพื่อนๆที่ร้าน
มาแข่งกันนะ
อ่า
ๆนี่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะคะ ในการชักนะคะ อันนี้เป็นเมนูนะคะทางร้านไม่ได้ชักชาอย่างเดียว ทุกอย่างจะชักหมดเลยนะคะ นี่
ดูการค้นก็รู้แล้วนี่
ถึง 3 นิ้ว
โอ้โหนี่ดูนะ
เราจะมีปกอัลบั้มไป ภาพอัลบั้ม
นี่ดูนะคะ
ก็มา
นี่ได้มาแล้วนะคะชาชักของเราอันนี้ต้องบอกเลยว่าแก้วใหญ่นะคะราคาเพียงแค่25 บาทนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาลองนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่ เข้มข้นดูจากสีชาชักนะคะไม่รู้ว่าคืนนี้เอ๊ะจะนอนไหม ดูนี่ข้างบนมีฟองด้วยนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อร่อยหวานกลมกล่อมกำลังดีเลยนะคะชาชักอันนี้นะคะ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากให้มาลองจริงๆนะคะใครคอชาชักนะคะต้องมาลองร้านนี้นะคะชื่อร้านว่าอัสรี ชาชักนั่นเองค่ะซึ่งร้านของเขาจะอยู่ที่ซอยสิโรรส6นั่นเองค่ะ ซึ่งจะอยู่ย่านตลาดเก่านะคะของยะลานั่นเองค่ะ นี่ค่ะสำหรับใครที่ไม่ชอบชาชักนะคะทางร้านก็มีนมเย็นนะคะที่เป็นสายหวานนะคะต้องมาลองนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาลองนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่ เปรี้ยวหวาน กลมกล่อมนะคะค่ะ แนะนำเลยนะคะร้านนี้นะคะ
คนละ
สุดท้ายนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Makan และกดไลค์ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ บ๊ายบาย